สวัสดีครับทุกท่านที่น้องพ่อพี่น้องเช่นเคยครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมากิน โอ้พี่น้องไข่ครับไข่นี่ แกงน้ำส้มใส่ปลานิ่นแซ่บๆเลยพี่น้อง กับแหนมหมูแหนมหมู แหนมหนังหมูนี่ แหนมใหญ่ <laughs> มาแกะนำกันเลยพี่น้อง <coughs> มันแหนมใบตองเด้อ มันแหนมใบตองเด้อพี่น้องเอ้ย เออ บ่มีสั่น เป็นแล้วมั้ง นี่โอ้โห มันเป็นเครื่องโลบ่พี่น้องนี่ โอ้โธ่ มามามา แซ่บเหมือนกันนะแหนมหนังหมู ไปละทางออกทางกินมัน สร้าง เสี่ยเอกเสี่ยเอกบ้านโนน เสี่ยรถเกี่ยวเอาให้พี่น้องเพิ่นเฮ็ดเองนี่ เสี่ยรถเกี่ยว ติดต่อได้พี่น้องเอ้ยรถเกี่ยวเด้อช่วงนี้ โอ้ นี่นะ เอา เอา โอ้โหหนังเนียนๆพี่น้อง นี่ โอ้โหมามามาบังบ่ บังบ่ มาจวดจาดนำกันพี่น้อง สิเลยรถมา เอ้ย แซ่บนะ ห้องจังหน่อย พี่น้องบ่เห็น เข้าก็ได้นะ จะหมากอิหยังบุ ปลานิลพี่น้องใส่น้ำส้ม โอ้ แซ่บแซ่บ พริก น้ำแดง แก้ไขดีด้านในสดอ่อนๆ หนังกรุบๆ นี่อ่ะ พริกขี้หนู เริ่ม หอมผักกระเนียง แต่ผักกระเนียงพร้อม คือเท่านั้นแล้วเนาะ บักพริก โดดใส่ เทียมใส่ หอมแดงใส่ ช่วงนี้ ผักกระเนียงกำลังหลาย เสียงแตกแล้วไป โอ้ ม่วนคอดีคัก สดร้อนๆ ต้องอีหยังมากมาย ปลากับมัน นี่พี่น้อง แบบครับ หอมหอม หนังแน่นๆ หอมหอม ดาดข้อลงไป ทั้งไอ แบบแมงครับ เด้งเด้งเด้ง น้ำแดง เนาะ คนละแซ่บ หอมมันกันแยง แล้ว